นี่มาแล้ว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  เอื้อ เอื้อ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว หยุมหยุม หยุมมันเลยหยุมหยุม เออหยุมหยุมหัวมันเออ หยุม หยุม <laughs> เออ ติดโดดโดดโดดอีนะไอ้นี่โดดใส่แล้วบาดเดี๋ยวคุณแม่โดดใส่แล้วค่ะเอาโดดโดด โดดใส่แล้วหยุมหัวมันหยุม <laughs> ผมออกมาจุกกันบาดเฮ้ยหยุมเฮ้ย เอื้อ มาสูนแต่บาดเนี่ย หยุมเอื้อ หยุมทำไม หยุม เฮ้ยคุณแม่เสื้อแดงถูกใจหนูมากเลยค่ะ เป็นไงเฮ้ยขอยอยากไปได้บาทเนี่ยขอยมาศูนย์แท้ เอื้อเนี่ยเป็นยังไง อย่าสิมักคือสู่กับกระเทยไทยค่ะเอื้อจัดเลยค่ะเอื้อเอาสิศอกศอก ทิปทิปเอื้อเอื้อ เอาเอาตำรวจเข้ามาแยกค่ะตำรวจเข้ามาแยกไว้แล้ว <laughs> ขันแขวศูนย์แถบัดเนี่ยเอื้อ เอื้อจือบอปากแตกเลือดดังออกผมหลุด <laughs> โอ้ยอูศูนย์ศูนย์คักเอื้อ เอื้อ เออตำรวจเขามาแยกเขามาหามไว้เออหามไว้เอา จังไดคุณแม่ เอาตอบไหมคะเออเออเออเอาเข้าไปหยุมหยุมซอกซอก ศูนย์แต่ นั่นจัดเลยค่ะเต็มที่บอกแล้วเป็นจังได ทินไผ หู้ไว้ค่ะ กระเทยไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกสุดยอดค่ะว่ากูอยากเมื่อแท้ค่ะกูอยู่กรุงเทพข้างอยู่เมืองไทยเนี่ยกูไปรวมแล้ว ศูนย์ปะ